โอ้ เหมือนระเบิดนิวเคลียร์ลงที่นางาซากิเลยอะ
เหมือนอีกขั้นหนึ่งอ่ะของการกินกาแฟ
ใช่ วันนี้ Beer Foodie Channel ครับพาจั่วกาแฟสายเฉพาะทาง specialty ร้านนี้นี่เรียกว่าเป็นตัวตั้งตัวตีวงการกาแฟเลย มีจัดเวิร์กช็อปสอนคั่วสอนชิม cupping มีกาแฟให้เลือกเยอะมาก
อืม
มีทั้งแบบของไทยของต่างประเทศ
อืม
มีโซนแบบ slow bar นะพวกกาแฟดริป
อ่า
มีโซนแบบเอสเปรสโซ่พวกกาแฟชง
อ่า
ใครที่เป็นคอกาแฟตัวยงเนี่ยน่าจะรู้จักกันเยอะเลย ร้านดังแห่งย่านอุดมสุข กระทรวงการคั่ว
เออ
Ministry of Roasters โอ้โหตั้งชื่อกันแบบเหมือนกระทรวงเวทมนต์แฮร์รี่พอตเตอร์อะไรอย่างนั้นเลยนะ
เออ
Global Coffee Championship
แชร์อ๋อแข่งขันเหรอ
Roasting Thailand นี่นะฮะ มี
ที่นี่เหรอ
ร้านชื่อดังทั่วประเทศ ถึงจะบอกว่าชื่อดังแต่ไม่รู้จักสักร้านเลย สงสัยเราจะเป็นมือใหม่เกินไป นี่แล้วก็ ลายนามฮะ
Let's go.
จะมีกาแฟดำกาแฟนมลูกค้ารับแบบไหนคะ
แนะนำหน่อยได้ไหมฮะเอา
ตัวนี้จะออกไปโทน nutty ช็อกโกแลตชัดนะคะ แล้วก็มีความหวานออกไปโทนไซรัปหน่อย แล้วก็มีความส้มของเขาเนี่ยจะทำให้เรารู้สึกว่า body เขาจะไม่หนักมาก
อืผมชอบกินหนักๆเลือกยากเว้ย
เอาอันนี้แหละผมมาวันนี้ก่อนเลยตัวนึง
ได้ค่ะ
น่ากินไปหมดเลย
drip ร้อนหรือ drip เย็นคะ
เอาขอเป็นเย็นแล้วกันครับร้อน
เย็นนะคะ แต่ถ้าอยากลองว้าวๆก็จะมีตัวนี้เป็นบราซิล
ว้าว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 
COE rank 3 Cup of Excellence ค่ะ ตัวนี้ปกติบราซิลเขาจะออกไปโทน
ตายแล้ว
nutty โทนช็อกโกแลตใช่ไหมแต่ตัวนี้เขาจะออกไปโทน fruity
อ๋อ
อ๋อ
ไม่ชอบเลยไม่ชอบ fruity เลย
ฮาร์โมนีนะคะสองรายการเป็นเย็นทั้งคู่ไหมคะ
รวม จ้ะ
หรือว่า
เป็นเหมือนเพื่อนหมดเลย
อ๋อโอเค
ครับผม
ซีรีส์ The Musician เนี่ยออกมาได้ประมาณปีนึงแล้วค่ะพี่ของคอสตาริกา
อ๋อ
ขายดีคนชอบ ของเราถ้าเป็น drip เย็นเราจะใช้ ratio 1:10 นะคะ
อืม
กาแฟ 20 กรัมน้ำจะอยู่ที่ 200 ml แล้วก็เราจะ drip แบบ drip ร้อนปกติก่อนแล้วค่อยนำไปน็อกกับน้ำเย็นนะคะ ตัวนี้เราเป่า silver skin ออกนะคะ ก็คือจะเป็นแบบไอ้ขาวๆอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
จะเป็นส่วนที่เป็นไฟเบอร์ทำให้รสชาติอะค่อนข้างที่จะแบบ
อืม
ไม่ค่อยอร่อยสักเท่าไหร่ก็เลยจะต้องเอาออกสักหน่อย ส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นกับ เครื่องบดที่เขามีรอบการบดที่ต่ำอย่างตัวนี้คือเขามีรอบการบดที่ต่ำพอบดออกมาเขาจะมี
อ่า
silver skin อยู่ด้วย ถ้าเป็น honey process เขาจะไม่ค่อย ไฟเบอร์สักเท่าไหร่
อืม
ไม่ค่อยมี silver skin elderflower มีความเป็นส้ม
ได้กลิ่นส้มเมื่อกี้นี้
ฟูมากดอกไม้แบบหอมมากๆเลย
เก็บมา อืม
ไอตัว silver skin มันเป็นส่วนของไฟเบอร์ที่ไม่ละลายน้ำแต่เนื่องจากที่เราใช้ในความร้อนในการ brewing อะค่ะค่อนข้างที่จะสูง อาจจะทำให้ตัว silver skin อะเขามีส่วนที่ละลายน้ำไปด้วยแล้วเวลา เรา drip ลงไปสกัดไปอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอ่า
เขา จะมีรสชาติที่ไม่พึงประสงค์อยู่ด้วยอย่างเช่นพวกแบบว่า
อืม
มีความฝาดความแห้งแบบผักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าคือมันจะเกิด off flavor โอเค
ใช่ ค่ะ ก็จะแบบคล้ายๆพวก defect อะไรอย่างนี้เลย ช่วงนี้เรียกว่าเป็นช่วง pre-infusion นะคะ หรือว่าเป็นการ blooming
อืม
คือเป็นการเตรียมพร้อมก่อนที่จะสกัดรสชาติของกาแฟ โดยการที่เราเนี่ยจะชงน้ำให้ทั่วหน้ากาแฟก่อน
อืม
คือถ้าเป็น2เท่าของเมล็ดกาแฟ อย่างตัวนี้
อืม
20 กรัมก็ 40 แต่ถ้าเกิดว่าเราคนทั่วแล้วเราอาจจะไม่ถึงก็ได้
อืมอืม
แต่ว่าแนะนำว่าอาจจะไม่เกิน 40 น่าจะโอเค การ blooming เนี่ยเราทำเพื่อให้กาแฟเขาได้คายแก๊สนะคะ
ทำไม
กาแฟคั่วเนี่ยคือเขาจะมีแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์อยู่ด้วย
โอ้ใส่จอกแบบจอกไอเนี่ยพวก Lord of the Rings อะ
เข้มออกเปรี้ยวนะ รอมายุทธ
โอ้โหบรรยายได้แค่นี้เข้มกับเปรี้ยว ไอเราก็รอจะว่ามีดอก
อะไรอย่างงี้
ไม้เรารอคอมเมนต์บอกเปรี้ยวปุ๊บจบเลยไม่รู้จะพูดอะไรต่อเลย
บอกไม่ถูกอ่ะ
ถ้ายังไม่แบบนึกไม่ออกว่าเป็นอะไรลองแบบชิมแล้วก็หลับตานึกถึงสีได้สีประมาณโทนไหนอย่างเงี้ยค่ะ
อืมเปรี้ยว
เปรี้ยว
เออดอกไม้แบบสีเหลืองๆอ่ะจริง แล้วก็ส้ม
เออ
ส้มแบบส้มเปรี้ยวๆด้วยไม่ใช่ส้มหวาน
มานี่คือเปรี้ยวเป็นเปรี้ยวแบบ เปรี้ยวแบบสดชื่นอ่ะก็ไม่ได้แบบ
ไม่ได้เบา
เออไม่ได้เบาอ่ะ
มีความหนักแน่น มีความสดใสร่าเริงของวัยรุ่น
เออ
แล้วก็มีความ แก่ประสบการณ์ของผู้ใหญ่ อะไรทำนองนั้น มันก็ขมออกปลายๆคล้ายๆแต่มันขึ้นจมูกเลยนะ
อืม
แล้วก็ after taste ยาวสดชื่นแต่ว่าหนักแน่นหมายสมกับเป็นสี่กวีจริงๆมันรวมตัวกันแล้วมัน
เออ
แต่ปกติเนี่ยกวีพวกนี้มันไม่เล่นด้วยกันนะมันต้องเล่นงานใครงานมันนะ
เออ <laughs>
เล่นด้วยกันก็เจ๊งนะ
เออ
ใช่ป่ะเล่นเปียโนคนละตัวมันก็เจ๊งดิเปียโนสี่ตัว
คือในฐานะที่ ผมนี่ไม่ชอบกินกาแฟนะ
อ่ะ ลอง
ขออนุญาตดมก่อน ผมดมแล้วมันออกขมนะแต่ว่าลองดูก่อนนะ อื้อหือ มัน ยังไงวะ ด้วยที่มันแบบคั่วหนักมั้งมันมีความแบบมีกลิ่นไม่ไหม้หน่อยๆ
อืม
แล้วก็ มีความขมแต่ไม่มากแต่ดมมันเหมือนจะขมมากนะแต่ว่าไม่มากเลย
อ่า
ใช่
มันแบบนุ่ม
มันมีเปรี้ยวนำมาเลยเว้ย
ลึก ได้ใช่ใช่ดีอ่ะ
อืม
ผมก็ถ้าเป็นคอกาแฟอาจจะชอบ
กลิ่นมันแบบ กลิ่นนี่ออกมาเกิดเลย ใช่ โอ้ กลิ่นไม้กลิ่นโอ๊กขึ้นแบบแทนนินความฝาดเฟื่อน แล้วก็คาราเมล แล้วก็มีแบบพวก ส้ม ส้ม แอปเปิล แอปเปิลแดงอ่ะ
อืม
เดี๋ยวเราชิม โอ้ ดอกแรกอ่ะเหมือนระเบิดนิวเคลียร์ลงที่นางาซากิเลยอ่ะ
โอ้โห
จริงๆ แบบตุ้มตุ้มมาแบบ ทุกอย่างเลยแล้วมันก็ตาม มาด้วยโทนคาราเมล โทน fruity แอปเปิลส้ม แล้วก็มีแบบน้ำผึ้งเหรอ นิดนึง รู้สึกได้ว่ามันมีน้ำผึ้งอ่ะ
กลิ่นก็เฟี้ยวแล้วอ่ะอันนี้น่าจะกูน่าจะชอบกลิ่นคาราเมลด้วยป่ะมีคาราเมลป่ะ
เออมีคาราเมลจากตัวบรันดีด้วยแหละ ตัวกาแฟด้วยสองอย่างเลยนะ นิวเคลียร์ลงป่ะ
โอ้ยกลิ่นไม้มา
เออ
แต่มันจะไม่รู้กลิ่นไม้อะไร
ไม้โอ๊ก
เออ กลิ่นไม้ปุ๊บแล้วคาราเมลแบบไกลๆหน่อย
อืม
นอกจากนั้นจับไม่ได้แล้วว่ากลิ่นอะไรแต่ว่าเนี่ยมาเด่นมากเลยกลิ่นไม้โอ๊ก ดีอ่ะ
ชอบกว่าใช่ไหม <laughs> เราชอบกว่า
เออชอบกว่านี้นะ ชอบกว่าสี่กวีว่ะจับจุดไม่ถูกเลย
เอ อสีกวีนี่แบบ
เพราะไม่มันมะเร็งพร้อมกันไง
แต่กลิ่นอันเนี้ยกลิ่นออกเปรี้ยวๆ
เออ
ไม่รู้นะเราลองดูก่อน
แต่รสไม่เปรี้ยว กลิ่นอะไร
ขม ติดตรง คนๆเหมือนรสที่มันแรงคนละแบบอ่ะ
อ่า
อันนี้มันออกแนวแบบ ขมๆนุ่มๆมีความดุๆหน่อยๆได้ แต่นี่ออกกลิ่นเปรี้ยวแต่ไม่เปรี้ยวนะ
อืมไป
ตัวนี้พี่ชอบตัวไหนสุด
ไกชอบแบบนี้
ตัวนี้ใช่ไหม
<laughs> เออ
กินง่ายกว่า
เนี่ยเขาบอกเป๊ะเลยเขาบอกว่าเดี๋ยวเพื่อนพี่จะชอบแก้วนี้มากกว่าแล้วเขา
รู้ได้ไงวะ
เรียกว่าแค่มองหน้าก็รู้แล้วไอ้หมอนี่
อันนี้เขาให้เลยเหรอ
ไม่ใช่สิให้ดู เอามาคืนครับ
ไงบ้างคะถูกใจไหมสองอัน
โอ้ สุดท้ายก็ชอบตัวผมมากกว่า
ผมชอบ
เห็น
ครับ
ของเพื่อนแล้วนะ
ไหมบอกแล้ว
นะเขา
<laughs> ทักตั้งแต่ครั้งแรกแล้วบอกเพื่อนพี่ต้องชอบของพี่แน่เลย
ทำ ดูหน้าก็รู้เห็นไหม
ค่ะ
วิเคราะห์จากอะไรเขาว่าจะชอบ
เอาพี่เขาชอบทานแบบเข้มๆมี body ไงแล้วตัว
อ๋อ
barrel aged เนี่ยเขามีความ balance มากกว่า ซึ่งแบบว่าถ้าเป็นตัว Harmony อ่ะเขาจะมีความ cool ของดอกไม้แล้วก็ได้ acidity ของผลไม้ที่เยอะกว่าซึ่งพี่บอก
ใช่ใช่ครับ
อืม
ตอนแรกว่าพี่อ่ะไม่ได้ชอบที่เป็นผลไม้มาก
ใช่แต่ผมอยากลองเห็นมันแบบอยากรู้ว่ามันจะ
อ่าใช่แบบ
ตรงกับหน้าซองไหมอะไรอย่างเงี้ยใช่
เวลา blend กันแล้วเป็นยังไง
อืม
ใช่
แล้วรู้สึกเป็นไงคะพี่ตรงกันไหม
ดีครับคือมัน
มาทีละคน
ดีนุ่มนวลแต่แบบมันก็ไม่ได้อ่อนเกินไปอ่ะมันก็มีความหนักแน่นของกาแฟรสชาติกาแฟใช่
ค่ะ
Slow bar เนี่ยชง drip นะฮะ อุปกรณ์เขาเพียบพร้อมอธิบายดูขั้นตอนเลย
ใช่
ชงยังไงตั้งแต่แบบการเลือกกาแฟการบด blooming นะเทรอบหนึ่งรอบสองรอบหนึ่งทำให้เกิดอะไรขึ้น รอบสองทำให้เกิดอะไรขึ้นนะโน้ตเขาเนี่ยเขียนระบุไว้เลยนี่
คือพิถีพิถันมาก
นะ brew ratio 1:10นะ coffee dose 20 ก็คือกาแฟ 20 กรัมน้ำ 200 มิลลิลิตร extraction time ก็คือเวลาที่ทำการสกัด 2.15 นาที ละเอียดเป๊ะ ใครเป็นสายแบบว่าสายลึกสายศึกษาข้อมูล อยากรู้ว่าไอ้ของที่เรากินไปเนี่ย มันเป็นยังไง มีความเป็นมายังไง เกิดอะไรขึ้นในแต่ละขั้นตอนเนี่ย โอ้ที่นี่ได้ความรู้มาก
การกินกาแฟมันไม่ใช่แค่แบบน้ำร้อนเดือดเทมันไม่ใช่แค่นั้น
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรแหละถ้าเราศึกษาจริงจังอ่ะ เราสามารถจะ หาวิธีพัฒนามันได้อยู่ตลอด
แต่ละคนเขาให้ความรู้เราได้หมดเลยนะ
ใช่
บอกเลยว่าซองนี้ซองนี้เด่นยังไงอะไรเราชอบอะไรยังไง
คือ ใช่แล้วมีกาแฟให้เลือกหลากหลาย ตามสไตล์คุณเลย เขามี2โซน โซนเอสเปรสโซ่ก็จะอยู่ด้านหน้าตรงบาร์นั้นก็คือ ให้แบบว่าเป็น เครื่องชงอะนะเอสเปรสโซ่อเมริกาโน่ลาเต้อีกฝั่งหนึ่งเหยียบมาทางนี้ เป็นโซน slow bar ก็เป็นพวกกาแฟดริป
อืมจะเป็นแบบบาร์ดู
นั่งบาร์นั่งคุย
ดูรู้ๆหน่อยนะ อืม
ได้เขาก็สอนวิธีทำอธิบายให้ทำแต่ละขั้นตอนเนาะรีบๆมา slow bar อาจจะไม่เหมาะชื่อก็บอก slow bar มันนานกว่าจะได้กินแก้วนึงนี่เกือบ10 นาทีมาว่างๆบ่ายๆ coffee break ดีนะ
เรียกว่าไม่ใช่โซน express express จะไปด้านหน้า
อันนี้โซนไปรษณีย์ไทยนานหน่อย
หวานเย็นโซนหวานเย็น
ใช่เขาก็มีอุปกรณ์กาแฟขายด้วยอุปกรณ์ชง มี academy ด้วยนะ การ test กาแฟสอนการทำกาแฟ มี workshop นะเปิดเป็นรอบๆอันนี้ต้องลองติดตามที่เพจเขาดูว่าเขาเปิดรอบไหนวันไหนคุณภาพกาแฟเนี่ย เรายอมรับอยู่แล้ว เรากินไปนี่เปิดโลกเลยเนาะพวกเราเนี่ยคอเบียร์กินเบียร์ที่แบบระดับโลกโคตรเทพกินแล้วตะลึง เป็นรสชาติที่แบบไม่อยากให้หมดนะเยอะแล้วนะ
ขนาดเนี่ยเรานี่ลงแค่2ตัวเองนะ มีเต็มเลยตรงนั้นอ่ะโอ้เป็นสิบเลยอ่ะ
ใช่รู้สึกแบบเดียวแบบที่เรากินเบียร์เทพๆเลย
เยอะมาก
ทั้งที่กาแฟเนี่ยข้อจำกัดเยอะกว่าเบียร์เยอะกาแฟไม่มีอะไรมันก็มีแค่ตัวกาแฟใช่ป่ะเบียร์
อืมเมล็ดมัน
วัตถุดิบเพียบใช่ป่ะมันจะทำอลังแค่ไหนก็ได้แล้วมันมีเรื่องการชงเรื่องอะไรอย่างเงี้ยมากินที่ร้านก็จะได้ประสบการณ์นะบางทีเราซื้อไปชง อาจจะทำไม่ดีแบบเขาแค่เสียของใช่ป่ะลองที่ร้านก่อนใช่ป่ะเขาก็แนะนำเราได้นะเรากลับไปทำเองก็จะดีขึ้นได้เนาะใครแบบสาย
เออ
กาแฟสายลึกหรือว่าคนที่อยากหาข้อมูลเพิ่มเติมกับกาแฟ แนะนำ ต้องมานะฮะร้านก็อยู่สุขุมวิท 101/1 อุดมสุขเนาะย้อนมาหน่อยนึงเข้าซอยมาประมาณสัก600 เมตรประมาณนึงก็เดินมาคุยกันมาแป๊บนึงก็ถึงแล้วแล้วก็ตอนนี้เปิดร้านใหม่ข้างๆกันด้วยนะฮะกรมโกโก้เป็นร้าน specialty เรื่องโกโก้ซึ่งโกโก้นี่โหยิ่งหายากกว่ากาแฟกาแฟเนี่ยเยอะ โกโก้เนี่ยที่เคยกินมาที่เป็น specialty ในเมืองไทยเนี่ยมีแค่2ร้านเองเขาเพิ่งเปิดด้วยนะเขาบอกเพิ่งเปิด soft opening นี่เองเนาะเปิดจริงเดือนหน้าใช่ไหม
อืม
เดือนธันวาแล้วก็จะมีเมนูใหม่ๆเพิ่มอย่างชา
ใช่
จากเปลือกโกโก้อย่างเงี้ยที่เราลองแล้วโหชอบ
อืม
กับตัวโกโก้ชงอีกเนาะ
ใช่คือมันหอมคือมันได้รสกลิ่นเลยอะกลิ่นจากเมล็ดอะมันไม่ได้ใส่นมไง
มาที่เดียวได้ทั้งกาแฟทั้งโกโก้เลยแบบบางคนไม่ชอบกินกาแฟใช่ไหมชอบโกโก้อ่ะมีโกโก้ต้องถูกใจอะไรสักอย่างนึงอ่ะคุณมาคุณต้องชอบอะไรสักอย่างนึงเนี้ยให้มาลองกันนะฮะลองไม่มีผิดหวัง
อืมดีดี คือก็ไม่ได้ว่ากาแฟถูกๆไม่ดีนะมันก็ดีแต่มันก็เป็นเหมือนอีกขั้นหนึ่งอะของการกินกาแฟ
ใช่ ลองมาชิมตามมาจั่วกันได้จนกว่าจะจั่วกันใหม่สบายดี
สบายดี
อันนี้จะเป็นเมล็ดคั่วค่ะลูกค้า
โหหอมมากเลยอะ
มันครีมมี่จริงๆนะเนี่ยมันข้นคลักเลย
เออว่ะ
เนี่ยเหมือนมะลินะ
เอออันนี้ดีอันนี้ดี